สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้จะพามาดูราคาสินค้าเกษตรปี หกสี่ ว่าจะมีราคายังไงในเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้ที่เราพูดคุยกันนะครับเป็นช่วงท้ายๆเดือนกันแล้วนะครับ สิ่งที่ผมจะพาไปดูเนี่ย เป็นเว็บของทางราชการนะครับพี่น้องเกษตรกรเข้า Google อย่างนี้นะครับถ้าใครมี โทรศัพท์มือถือที่เข้าอินเทอร์เน็ตได้นะครับ search คำว่าราคาสินค้าเกษตรปี สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ให้ขึ้นมาเนี่ยมันจะเลือกเข้ามาตรงนี้นะครับเลือก ราคาสินค้าเกษตรรายวันสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรตอนนี้ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเนี่ยเป็นสำนักงานที่ รวบรวมข้อมูลไม่ว่าจะเป็นผลผลิตราคาผลผลิตราคาปุ๋ยต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาทางด้านการเกษตรเนี่ยจะรวบรวมในเว็บไซต์นี้ก็อัปเดตอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดราคาสินค้าเกษตรรายวันกันก่อนนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรจะบอกว่าข้อมูลเศรษฐกิจการเกษตรราคาสินค้าเกษตรมันจะเป็นตรงนี้นะครับราคาสินค้าเกษตรรายวัน มันจะมีหมวดพืชไร่พืชสวนปศุสัตว์ประมงพืชผักอาจจะไม่เยอะนะครับ พืชไร่เนี่ยเดี๋ยวพาจะพาไปดูนะครับมันจะมีตัวนี้นะครับ ข้าวเจ้าเปลือกสุพรรณบุรีวันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ ของราคาข้าวเจ้าเปลือกสุพรรณบุรีเนี่ยพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับ ของโรงสีไฟโชครุ่งเรืองแถวอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ข้อมูลล่าสุดนะครับของวันที่ยี่สิบหก วันนี้ยี่สิบแปดนะครับขาดอยู่วันหนึ่ง รับซื้อข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนะครับราคา หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตันนะครับก็ ถ้าดูตัวนี้เนี่ยก็กิโลละนะครับหกบาทห้าสิบห้าสตางค์นะครับ ของข้าวเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรี ตัวนี้นะครับมาดูข้าว นาปีนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้อมูลนี้นะครับเป็นเดือนพฤศจิกายน ข้าวเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีนั่นแหละนะครับ ของหลายโรงสีนะครับถ้าข้าวของธกสก็มีตลาดกลางพืช ผลศรีสะเกษถ้าข้าวเนี่ยของขอนแก่นนะครับโรงสีไฟไทยเจริญของอำนาจเจริญนะครับ โรงสีกิจทวียโสธร โรงสีสหพัฒนาบุรีรัมย์โรงสีเต็งเฮง สุรินทร์นะครับโรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดและโรงสีสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวกัน เรามาดูราคาข้าวหอมมะลิล่าสุดที่โรงสีต่างๆรับซื้อนะครับของวันที่ยี่สิบหกนะครับ วันที่ยี่สิบหก อ่านะครับ ซื้ออยู่ที่นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน ก็ข้าวหอมมะลิแสดงว่าซื้ออยู่ที่กิโลละ เก้าบาทห้าสิบสตางค์เป็นส่วนใหญ่นะครับโรงสีต่างๆเนี่ยนะครับ นะครับโรงสีเหล่านี้นะครับ เฉลี่ยพวกนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาท มีประมาณกี่โรงครับเนี่ยหนึ่งโรงสองโรงนะครับ เก้าพันห้าร้อย เก้าพันห้าร้อยแปดสิบ เก้าพันห้าร้อย ก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ เก้าพัน กว่าๆ เก้าพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ก็มีอยู่สองโรงที่ซื้อราคาหมื่นหนึ่งก็คือท่าข้าวธกส ของขอนแก่นแล้วก็ตัวนี้เป็นของ โรงสีเต็งเฮงจอมพระสุรินทร์ราคาซื้อวันที่ยี่สิบหกนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย กว่าบาทนี่แหละนะครับเฉลี่ยเนาะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดขายข้าวเนี่ยก็น่าจะอยู่ได้ราคานี้หรือเปล่าครับถ้ามันไม่ปนมากนะเนาะนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าราคาข้าวถ้าเป็นข้าวหอมมะลิก็จะไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูตั้งแต่ต้นปีนะครับต้นต้นเดือนนะครับ เดือนพฤศจิกาเห็นไหมครับ หมื่นหมื่น จะมีโรงสีสหพัฒนาของบุรีรัมย์เนี่ย เก้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจะอยู่หมื่นแล้วก็ในช่วงที่ประมาณวันที่สิบเห็นไหมครับ จะมีสองโรงที่ลดราคาซื้อต่ำกันมาก็จะมี ที่ยโสธรกับบุรีรัมย์ เก้าพัน กว่านะครับตรงนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็มาวันที่ยี่สิบสามกว่าๆเนี่ยลดลงมา เก้าพันสาม โรงก็คือ ของอำนาจเจริญยโสธรบุรีรัมย์นะครับในส่วนนี้ น่าจะเป็นข้าวที่ออกสู่ตลาดเยอะหรือเปล่านะครับราคาอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องต้องขออภัยด้วยก็เห็นว่าข้าวเนี่ยก็ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกามาเห็นไหมครับอยู่หมื่นหมื่น หมื่นนิดๆนะครับก็แสดงว่าอยู่เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณเก้าบาทกว่าบาทเก้า เก้าบาทกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปนเนี่ยก็อาจจะต่ำกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ทีนี้มาดูราคามันสำปะหลังหัวสดนะครับ สถานรับซื้ออยู่ที่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็ปราจีนบุรีสองแหล่งนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมาในต้นเดือนเนี่ยวันที่หนึ่งเลยซื้อสองบาทสิบสตางค์นะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยซื้อสองบาทสี่สิบ ราคาเพิ่มขึ้นนะครับในเดือนพฤศจิกายนช่วงท้ายๆเดือนนะครับ ก็พี่น้องเกษตรกรท่านใดปลูกมันสำปะหลังเนี่ยก็ ราคาสองบาทกว่าแต่บางปีมันก็ขึ้นสามบาทกว่าๆนะครับ ถ้าย้อนไปเนี่ยผมเคย นำมันสำปะหลังไปขายก็ เห็นของพี่สาวนะครับตอนกลับบ้านพอดี ไปดูพี่สาวขายมันสำปะหลังได้สามบาทกว่าๆเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปีนี้จะถึงหรือเปล่าสามบาทนะครับก็ลองลุ้นดูกัน แต่ก็ช่วงนี้ก็โควิดกำลังระบาดเวฟที่ห้ากันแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวไปดูราคาสินค้าต่อไปตัวนี้เป็นมันสำปะหลังหัวสดนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีโรงของโคราชสองโรงและก็ชลบุรีกำแพงเพชรนะครับ รวมเป็นสี่โรงตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยซื้อสองบาทกว่าๆสองบาทห้าสิบ สองบาทเจ็ดสิบ สองบาทหกสิบ สองบาทสามสิบห้านะครับ ไล่ลงมานะครับจนถึงปัจจุบันนี้ สองบาทหกสิบ สองบาทเจ็ดสิบ สองบาทหกสิบห้า สองบาทห้าสิบก็ จะลดลงไม่ค่อยมากนะครับลดลงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ประมาณนี้แหละนะครับ จนถึงยี่สิบหกเนี่ยก็ถือว่า ราคาก็ ถ้าเป็นปีที่มันปุ๋ยไม่แพงเนี่ยผมว่าก็โอเคราคานี้ แต่ปีนี้ปุ๋ยแพงซะเหลือเกินราคานี้ก็คงจะไม่โอเคนะครับ ถ้า สามสี่ บาทก็น่าจะโอเคอยู่อันนี้ก็ ราคามันไม่ไม่น่าจะ คุ้มทุนเท่าไหร่นะครับสำหรับมันสำปะหลัง ตัวนี้เป็นมันสำปะหลังแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอายุพอสมควรนะครับถ้าได้แป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็มีโรงเหมือนกันนะครับโคราชสองโรงชลบุรีแล้วก็ระยองหนึ่งโรงนะครับ ราคารับซื้อแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองบาท แปดสิบถึงสองบาทเก้าสิบเกือบเกือบสามบาทนะครับแป้งแป้งมันเยอะก็เลยซื้อซื้อสูงหน่อยนะครับ จนถึงปัจจุบันยี่สิบหกเนี่ยสองบาทแปดสิบถึงสองบาทเก้าสิบห้านะครับ ก็ราคายังคงเดิมตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาถึงเกือบเกือบปลายเดือนพฤศจิกานะครับแป้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันสำปะหลัง ทีนี้มาดูสับปะรดโรงงานนะครับตัวนี้สับปะรดโรงงาน ข้อมูลเดือนพฤศจิกาเนี่ยสับปะรดโรงงานก็จะมีของราชบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ สองโรงนะครับ ราคาตั้งแต่ต้นปีต้นเดือนนะครับเดือนต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย ห้าบาทแปดสิบทั้งสามโรงเลยนะครับจนมา วันที่ยี่สิบหกลดลง นะครับเหลือห้าบาทห้าสิบ ลดลงสามสิบตังค์นะครับลดลงสามสิบตังค์แต่ว่า ช่วงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยลดลงมากเลยนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ห้าบาทสามสิบห้าบาทก็มี วันที่ยี่สิบหกเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเทียบกับช่วงต้นเดือนเนี่ยลดลงนะครับ สินค้าต่อไปนะครับก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็น่าจะแห้งอยู่พอสมควรนะครับ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแห้งเลยแหละนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจะมีแพร่น่านเพชรบูรณ์โคราชอยุธยากาญจนบุรีและก็เพชรบูรณ์นะครับ โรงสีบริษัทที่เขารับซื้อนะครับ แต่ต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนเริ่มวันที่หนึ่งเลยเนี่ยอยู่ที่ราคา ไล่ตั้งแต่ เจ็ดบาทสี่สิบ นะครับราคาต่ำสุดจนถึง สิบบาทหกสิบ อันนี้โรงที่อยู่จังหวัดนคร อยุธยานะครับซื้อตรงนี้นะครับ สิบบาทหกสิบ ก็จะมีเจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้ สิบบาทหกสิบ สูงสุดนะครับ มันดูช่วงท้ายเดือนนะครับ ราคาลดลงเห็นไหมครับ อ่า ส่วนใหญ่อยู่ที่เก้าบาทจะมีโรงเดียวตรงนี้นะครับอยู่ที่อยุธยา สิบบาทสี่สิบ โรงนี้ก็เจ็ดบาทโรงนี้อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เจ็ดบาทสิบสตางค์น่าจะอยู่ใกล้แหล่งผลิตก็เลยซื้อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอ่ออันนี้เป็นราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูน้ำยางสดนะครับพี่น้องท่านใดที่ผลิตยางนะครับข้อมูลเดือนพฤศจิกา มีของระยองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสองโรงนะครับ ที่ รับซื้อ นะครับรับซื้อ น้ำยาง พวกน้ำยางสดนะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับระยองเปิดซื้อนะครับนครศรีธรรมราชสองโรง อยู่ที่นะครับอันนี้เป็นบาทต่อกิโลกรัม สี่สิบแปด บาท นะครับ ระยอง สี่สิบแปด นครศรีธรรมราชโรงแรก ห้าสิบ โรงสอง สี่สิบเก้า มาดูก็เฉลี่ยนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็ถือประมาณสักสี่สิบ แปดบาทถึงห้าสิบเฉลี่ยสี่สิบเก้าบาทกว่าๆนี่แหละนะครับสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบ จนถึงวันที่ยี่สิบหก มีสี่สิบเก้า ห้าสิบหกนะครับ สี่สิบเก้าเนี่ยอยู่ที่ระยองห้าสิบหกเนี่ยที่นครศรีธรรมราชเห็นไหมฮะ นครศรีธรรมราชจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับพี่น้องท่านใด ที่กรีดยางขายก็จะน่าจะอยู่ประมาณเท่านี้แหละนะครับ ต่อมาเป็นปาล์มน้ำมันนะครับปาล์มน้ำมันเนี่ย ที่รับซื้อที่เข้ามาโชว์เนี่ยก็มีชลบุรีสุราษฎร์ธานี ชุมพรสองโรงนะครับและก็กระบี่ สองโรงนะครับ ที่สหกรณ์ชาวสวน เริ่มต้นหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยนะครับอยู่ที่ราคาแปดบาทกว่าๆถึงเก้าบาทห้าสิบเห็นไหมฮะ นะครับ มีสูงสุดเนี่ยเก้าบาทห้าสิบนะครับเก้าบาทห้าสิบต่ำสุดนี้ที่ แปดบาทแปดสิบห้านะครับอยู่ที่ชลบุรี แล้วก็ไล่ลงมาที่ปลายเดือนนะครับยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยวันข้อมูลวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยังไม่มีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณแปดบาทกว่าๆเก้าบาทนะครับนะครับ ก็จะลดหลั่นกันลงมาไม่มากเท่าไหร่นะครับแปด เก้าบาทเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มีเก้าบาทตรงเดียวแล้วก็นอกนั้นก็แปดบาทกว่าๆ แปดบาท สี่สิบ ห้าสิบ นะครับในช่วงนี้ ก็ถือว่าราคาก็ไม่ไม่ ไม่ห่างจากต้นเดือนพฤศจิกามากเท่าไหร่นักของสำหรับปาล์มน้ำมันนะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับก็คือมะพร้าวนะครับข้อมูลยี่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ มะพร้าวเนี่ย โรงที่รับซื้อสมุทรสาครประจวบคีรีขันธ์ นะครับมีสองโรงแล้วก็ชุมพรสุราษฎร์ธานี มะพร้าวเนี่ยคิดเป็นบาทต่อร้อยผลนะครับ จำนวนบาทต่อร้อยผลที่เป็นราคาที่จะพูดให้ฟังนะครับ เป็นผลแห้งขนาดใหญ่นะครับที่เขารับซื้อ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพัน ก็มีนะครับ ก็สรุปนะครับผลมะพร้าวเนี่ยวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤศจิกาต้นต้นต้นเดือนหนึ่งพฤศจิกาเนี่ย ผลมะพร้าวแห้งขนาดใหญ่เนี่ยนะครับอยู่ที่สมุทรสงครามประจวบ สองโรงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าอยู่ที่สุราษฎร์ธานีกับชุมพรอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ อันนี้เป็นราคาต่อร้อยผลนะครับสมมติว่า พันหนึ่ง นะครับถ้าหารหนึ่งร้อยก็จะตกประมาณผลละสิบบาท ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็จะอยู่ประมาณผลละสิบห้าบาทนะครับ มาดูช่วงท้ายเดือนกันบ้างนะครับ ขยับขึ้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันเจ็ดร้อย หนึ่พันสองร้อย หนึ่พันสองร้อย อ่า ราคามะพร้าวก็ขยับขึ้นช่วงต้นเดือนไม่เท่าไหร่นะครับ ช่วงท้ายเดือนเนี่ยขยับขึ้นพอสมควรนะครับอันนี้ขยับขึ้นเท่าไหร่ จาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันสามร้อย ร้อยหนึ่ง จาก หนึ่งพันสี่ร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพิ่ม สามร้อย อันนี้ก็จาก หนึ่งพันห้าร้อย เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพิ่ม สองร้อย นะครับ ตัวนี้จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันสองร้อย เพิ่ม สองร้อย อันนี้ก็เพิ่ม สองร้อย นะครับ ก็แสดงว่ามะพร้าวช่วงท้ายๆเดือนนี้ราคาดีนะครับ อันนี้เป็น มะพร้าวเฉลี่ยเฉลี่ยที่นำมาพูดให้ดูเนี่ยเป็นของสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับราคาของผลผลิตทางการเกษตรนะครับ ถ้าใครอยากดูเนี่ย ก็สามารถหาดูได้นะครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรไม่ได้มีเฉพาะราคาพืชผลนะครับ มันจะมีการนำเข้าส่งออกดัชนีราคาผลผลิต ราคาปุ๋ยอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เว็บไซต์นี้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าดูได้นะครับ ว่าปีนี้เนี่ย พืชผลการเกษตรมันจะราคาดีไหมหรืออีกเว็บไซต์หนึ่งกลุ่ม พวกผลผลิตทางเกษตรเนี่ยพวกตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองพวกนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าไปดูได้นะครับ มีหลายแหล่งอันนี้เป็นแหล่งของทางราชการที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ